สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ เราก็ยังคงอยู่กันในหน่วยข้าวแสนอร่อยนะคะ เมื่อวานนะคะเราได้เรียนรู้เรื่องประโยชน์ของข้าวกันไปแล้วใช่ไหมคะอ่าและในวันนี้นะคะเราจะเรียนรู้เรื่องอาหารที่ทำมาจากข้าวนั่นเองนะคะ เด็กๆนะคะคงจะเคยเห็นอาหารบางชนิดนะคะ แต่เด็กๆอาจจะไม่รู้ว่าอาหารชนิดนี้นะคะ แปรรูปแล้วก็ทำมาจากข้าวนั่นเองนะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้ค่ะอ่าถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ ไปกันเลย
อาหารและขนมที่ทำมาจากข้าว กระบวนการในการนำข้าวไปทำอาหารและขนมมีสองรูปแบบค่ะ รูปแบบที่หนึ่งคือการนำเมล็ดข้าวไปทำอาหารและขนมเลย เราจะเห็นได้ว่าอาหารและขนมเหล่านั้นยังคงสภาพเป็นเมล็ดอยู่ค่ะ รูปแบบที่สองคือการแปรรูป นำเมล็ดข้าวมาทำให้เป็นแป้งก่อน แล้วค่อยนำแป้งเหล่านั้นไปทำอาหารหรือขนมต่อค่ะ เรามาดูตัวอย่างอาหารที่ทำมาจากข้าวกันนะคะ ข้าวผัดกุ้ง ข้าวต้มหมู โจ๊ก ข้าวเหนียวหมูปิ้ง ซูชิ แฮมเบอร์เกอร์ มักกะโรนี ราดหน้า ผัดไทย ก๋วยเตี๋ยว เราจะเห็นได้ว่าอาหารบางชนิดก็ยังมีรูปเมล็ดข้าวเหมือนเดิม แต่บางชนิดก็เปลี่ยนรูปไปแล้ว เช่นเส้นก๋วยเตี๋ยว มักกะโรนี ต่อไปเรามาดูตัวอย่างขนมที่ทำมาจากข้าวกันนะคะ ขนมปัง ข้าวแต๋น ข้าวต้มมัด ข้าวเหนียวมูน ข้าวโป่ง ข้าวเหนียวแดง ข้าวเหนียวปิ้ง ข้าวหลาม
รับชมคลิปจบแล้วเด็กๆชอบทานอะไรมากที่สุดคะ อ่า แต่ละเมนูอาหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนมหรือว่าอาหารนะคะ น่าทานทั้งนั้นเลย คุณครูพี่เมย์เห็นแล้วยังหิวเลยค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้คุณครูพี่เมย์ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย